เราไปดูความรู้สึกของสถานฟ้าเสริมพรวิวัตน์นะครับแจ้งเกิดหลังจากแพ้รวดมาเจ็ดไฟวันนี้เฉือเนเอาชนะเพชรอัศวินมอลรัตนบัณฑิตได้เดีย๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของทั้งคู่กันเลยครับคุณเชิญกินแล้วก็ต้องอคุมกกินแล้วอ,วอวุ้ยมันเป็นน้ำกินละกิน เราเบสอัลไซเมอรเป็นไงบ้างน้องเสียดเฉีวป่ะเสียดายไหมเสียดายครับยกให้เราตัดสินใจเดินอ่ะจะกินอยู่แล้วไงอันนี้คือเราตัดสินใจหรือว่าทีมงานบอกให้เราเดินตัดสินใจเองอย่ามาโทษเลยให้มันขาดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันแพ้คือจะเอาให้ชัวร์ใช่ไหมขอชัวร์ยงงครับอืออ่ะยากบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชายก็ขอโทษแจร้่ โชคอกาดเอครับคาดไปเดือนยกครับแพ้ก็ชคหงอะไรแ้ต่ถือว่าโอเคแล้วเปิดเกมหายเจ็บหายอะไรแล้ว้ซ้อมไม่เจ็บเลยยิงห้าวว่างี่เลยกับพี่สถานฟ้ายรอมไหมรอครับน้ำหนักก็่าไหล่ดีไม่เป็นไรค่ะร้อยยี่ส้าค่ะร้อยยี่สิบห้าน้องต่อยร้อยี่สิปดนเบตน้องเลยจริงน้องได้ร้อยยี่สิบห้าร่ะ ไม่เป็นไรค่ะถือว่ามวยมาแทนครับอ่ะสู้ๆกันต่อนะครับใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะครับ <c oughs> ้เราไม่เล่นละไม่เขาเล่นะอออเพี่เขาไม่เกิดไฟดีๆอ้าววัสดีครับพี่แจ็คครับวันดีครับ,รบผมวันนี้ถือว่าแจ้งเกิดคร<อ>ับผมหลังจากได้เสื้อสมรักไปแลป้วเจ็ดไฟครับผมทั้งแพ้มาเจ็ดไฟติดเลยพี่ใช่ครับอืวันนี้เป็นไงความมั่นใจกับว่ายังก ยังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่ามาแทนด้วยครับเดี๋ยวแต่เขาก็ดีใจครับผมที่ได้เกิดครับผมวันฉลองเนี่ยเขาบอกผมตั้งแต่สองวันที่แล้วบอกว่าวัานารดำสถานฟ้าดีทีเด็ดเลยครับผมอ๋อโอ้โ,อโหวันฉลองสงสัยจะรับตับเยอะครับเขาอัดขีดซะหน่อยสิพี่ลูกพี่ลูกพี่ไว้มาแล้วลูกพี่วันฉลองให้มาแล้วอาทิตย์ วันนี้อาจีดเท่าไหร่พี่แจ็ควันนี้อาชีด5,000ครับผมเสแกแก่ครับเสแกแก5,000ครับผมขอบคุณครับผมมีใครอาจีดอีกก็มีสริมพลนวัสรมพอนครับพี่ซานเสริมพอนิวับอาจีเท่าไหร่พี่ซานอาจีไม่เยอะเขาไม่ได้เล่นอาจี1,000เดียว1 0 0ห้ค่นมนอครับ้ันมน่งัอยากจะบอกอะไรเปแฟนบ้างพี่แจ็ควันนี้ครับผมทำมาเต็มที่แล้วครับขอบคุณครับด่เชียผมครับผมครับเกิดแล้วครับคนเราต ผมขอร้อยยี่บองอครับผมร้อยพี่แจ๊ก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามใช่ไยินดีด้วยนะพี่นะครับผมในวัย3าปีครับครับผมสถานปาเจแจ้งเกิดแล้วครับมามาดงนี้ตรงนี้เหรอังนี้มันยอน